ของศิลปินหลายๆคนที่เขาแต่งเพลงอย่างที่ว่าธนกิจเอ่อพี่แซมอะไรเงี้ยฮะพี่แดงวรเวทก็รู้สึกว่าเออ
ดูแผนกล้อง ตรงนี้บัง
เราเราอยากเป็นแบบพี่เขาบ้าง
อืมอยากร้องเองแต่งเอง
ใช่ฮะ
ทำเองทุกอย่าง
ใช่ก็เคยเคยคิดเหมือนกันว่าเรียนจบเรียนจบเอ่อเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยอยากจะหนีแฟนคลับไปเรียนต่างประเทศ
ไม่ได้นั่งเลย ที่จริงไม่เข้าเลย
หนีไปเลย ดูดิ
เป็น sound engineer เลย
ดูดิน้ำลายหยดแผลแผลแผลแล้วน้ำตาน้ำตาโอ้ยแค่
แค่แค่เลยมันจบเลย ยังเลย ไม่จบง่ายๆหรอกโหทำงานทุกวันขนาดนี้
เออเอาเป็นว่ายังอยู่กับแฟนคลับอีกนานแน่นอนนะฮะ
ครับผม
แต่จริงๆก็คือทำสิ่งที่เราชอบไปด้วย
ครับผม
นะแบบนี้เนี่ยดูเนื้อเพลงที่กันแต่งมามันมีแบบว่าดูเขินๆนะ
อืม
บุคลิกเป็นแบบผู้ชายที่แบบ
เขินๆแปลว่าอะไรครับ
เขินเขิน
เขินมันเป็นภาษาโคราช
โอ้ โอ้ย
สำเนียงช่วยนิดหนึ่ง
สำเนียงอะเหมือนคุณสุพรรณเขินพูดว่าไง
เขิน
น่ะเห็นไหม
อ่า
สำเนียงอย่างนี้
เป็นสำเนียงที่น่ารักมากๆเออจริงไหมครับจริงไหมครับ นะโอ้สุดยอดแล้วพูดถึงเรื่องเนื้อหาดีกว่ากับเพลงเพลงนี้ครับพิมพ์ไว้ในใจเนื้อหาเนี่ยมันพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ฮะ พูดถึงเอ่อมุมมองของคนแอบรักครับผมแอบรักที่แบบว่าคือผมเปรียบผู้หญิงเหมือนกับดวงดาวในเพลงนี้นะครับผมแล้วก็อารมณ์ประมาณว่าเวลาที่แบบเอ่อไปดูหนังกับเพื่อนๆหรือไปเจอเอ่อเดินสยามเจอเจอผู้หญิงน่ารักอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารักว่ะ
อืม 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 อ่าอ่ะ เฮ้ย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 
ต่างคนต่างแย่งกันจับจองถามว่าได้มีโอกาสครอบครองเขาไหม
ยังจับอืม โอ้ยระดับกันยังไม่มีโอกาสได้จับจองโอ้
ไม่มี ไม่คือคือเป็นประมาณว่าอารมณ์แบบว่าแอบแอบแอบมองเขาแอบชอบเขาแต่ว่าไม่กล้าไม่กล้าไปจีบเขา
แอบปลื้มแอบมองแอบชอบ อืม
ก็ไม่เป็นไรครับขอแค่ได้มองขอแค่ได้เก็บภาพตอนนั้นไว้มาพิมพ์ไว้ในใจก็พอ
โอ้โห
นี่
คอนเซ็ปต์เพอมากอ่ะ
เป็นมืออาชีพมาก
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์เพอมาก
ยอด
พี่ติดใจกับผมไหมเนี่ย
จริงจริง จริง
เรา
นะ
แอบจับมือกันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยจับต่อไหมจับต่อไหมอ่ะ
ไม่เอา
เป็นมืออาชีพนะ
เป็นมืออาชีพ
มีแบบว่าการเปรียบเปรยเออแปลว่าต้องเคยมีประสบการณ์ตรง
ครับ ประสบการณ์ผมเลยครับอันนี้ฮะก็คือก็คือนึกภาพของตัวเราเองด้วย
อันนี้นี้เลยเหรอ
อืม
ที่ที่เอ่อ คือจะบอกว่าเพลงนี้แต่งจากแต่งจากทำนอง
อืม
เราแต่งทำนองได้ได้ทำนองก่อนแล้วก็ใส่เนื้อทีหลัง
ครับ
โอ
ก็เลยได้เป็นพิมพ์ไว้ในใจคนหา
้ สุดยอดจริงแต่งทั้งเนื้อร้องทำนองเองทุกอย่างฮะรู้สึกยังไงบ้างครับมันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะฮะต้องถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่พี่บอย
ครับผม
ถกลเกียรติฮะให้โอกาสในการที่กันได้ทำเพลงนี้ด้วยตัวเอง
เนี่ย
เป็น
อืม
ครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่โอกาสการทำเพลงนะครับผมพี่บอยให้โอกาสกันกันหลายอย่างมากตั้งแต่ได้มีโอกาสเอ่อได้เล่นละคร
เป็นเป็นเป็นที่ดังมากเลยมาก
เอ่อทีวีนะครับผมได้มีโอกาสเล่นละครเวที
อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ต้องบอกว่าแค่นี้ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วกันนะแล้วก็แถมล่าสุดยังให้โอกาสกันได้ทำงานเองอีกในเรื่องของการทำเพลงครับผมซึ่งซึ่งไม่เคยคิดเลยว่าจะเอ่อเพลงของตัวเองเนี่ยจะได้มีโอกาสเป็นซิงเกิล
อืม อืม อืม
นะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่บอยที่ให้โอกาสให้โอกาสกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เอ่อเราอยากจะจะนำเสนอแล้วก็ให้กับเอ่อหลายๆคนศิลปินหลายๆคนที่เขา มีความคิดอยากจะทำแบบนี้บ้างเหมือนกันอยากให้คนกล้าคิดกล้าทำ
ถามหน่อยสิถามหน่อยสิว่าตอนที่รู้ว่าพี่บอยให้โอกาสกันเนี่ยทำเพลงเอง
ฮะ
ครั้งแรกที่ได้รับคำตอบรู้ส
โอ้โห ดีใจมากดีใจมากตอนที่ผมเนี่ยเอาเพลงนี้ไปให้ให้พี่บอยฟังแล้วแกก็นั่งกินข้าว
สวยมาก
นะ
วางช้อนทันที
ปุ๊บ พอฟังเสร็จปุ๊บ แกเอาโทรศัพท์ผมมาเปิดกลับ
อืม
เพื่อฟังอีกรอบหนึ่งว่าทำไหม
นี่
จริงเหรอครับพี่
อืม
ซิงเกิลไหม ผมใฝ่ฝันมากเลยครับผมแบบว่าอยากมีเพลงของตัวเองแบบนี้นานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดีใจมากแล้วคือเหมือนกับว่าพอเราเข้าเข้าห้องอัดปุ๊บเนี่ยมันเป็นเป็นเพลงของเราเองครับโปรดิวเซอร์คือยกยกให้เป็นเพลงของเราเลย
อืม
ครับผม
ปกติเราต้องทำตามโปรดิวเซอร์นะแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่โปรดิวเซอร์ต้องทำตามเรา
อ่าใช่ใช่ นี่คือเราออกแบบเองทุกอย่างเนื้อร้องทำนองการเอ่อ improvise เพลงทุกอย่างนี่คือเรา
ใช่ครับ improvise ต่างๆตัวตัวการหมดเลย
แต่ดูว่าแฟนคลับดีกว่านะว่านี่ใครอ่ะผลงานแรกเต็มตัวแบบนี้รู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
ตบมือเลย อืม
ดีใจ ปลื้มปลื้ม ปลื้มที่สุด
เออโอ้โห
ชอบเปล่า
เสียง เสียงดังดีโอ้โหชอบคนข้างหลังเนี่ยโอ้ยิ่งหนักเลย
หนักเลย
เออ
อ่ะพูดถึง เอ็ม วี บ้างดีกว่านะเอ็ม
ครับผม
วีตัวนี้หลายคนได้ผ่านตามาแล้วนะฮะ
ทักมาทำไมเนี่ย
อ่าอ่า
ฮะ
ได้น้องซีครีเอทีฟมาด้วย
ชอบดังมาก
ครับผม
ชื่นชอบในผลงานของเขาใช่ไหม
ไวมาก
ชื่นชอบเหมือนกันก็คือเปรียบเสมือนดวงดาวในเพลงผมเหมือนกัน
โอ้โห
คือคือเพลงผมมีดวงดาวหลายดวงมากนะ
อืม
เวลาหมายถึงกับคนที่เข้ามาในวงการเป็นดาราสวยๆก็คือเป็นเป็นดวงดาวสำหรับเพลง
เฮ้ยเจ้าชู้อะสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นคือเราชื่นชมครับ
อ่า
ปลื้มเขาในผลงานเวลาไปดูหนังอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อนผมนี่แบบว่ากรี๊ดมากเลยนะ
รีบมาก
ไปถ่าย เอ็ม วี ปุ๊บ ผมบอกถ่าย เอ็ม วี ที่ไหน
สี่
เฮ้ยไปด้วยอยู่ไหนวะ
โอ้โห
ทุกคนจะแบบว่าขอมาตอบ
ไม่ได้รักเพื่อนตัวเองเลย
ผมกักมาเลยไม่มา
คือเออ
ก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้ก็คือเราก็ดีใจมากครับเพราะว่าเพราะว่าพี่ซีเป็นคนที่เออเราก็ชื่นชอบในผลงานเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอเรา
พอกันทั้งคู่แหละ อืม
อืม
ทำงานด้วยกันปุ๊บเนี่ย ภาพสวยมาก
เคยเคยเคยมาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับได้แต่งเพลงเอง
ครับผม
ทำเพลงด้วยตัวเองนะฮะรู้สึกภูมิใจอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ได้ประกบคู่กับคนที่เราปลื้มด้วย
ครับครับ ใช่ฮะ
ในผลงานของเขาโหยิ่งสุดๆเลยยิ่งมีความสุขมากเลยนั่นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงนะฮะทีนี้มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับละครซิทคอมล่าสุดเลยกับละครซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องนะครับที่ได้เล่นคู่กับเพื่อนซีอย่างโตโน่ด้วย
นะ นะ พี่ชายผมไม่ได้เพื่อนซีครับพี่ชายผมนะก็
เออ เอออ่ะอ่ะครับ
เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะที่ได้ทำงานใหม่ๆแบบนี้นะครับผมละครซิทคอมเป็นละคร เป็นละครซิทคอมเรื่องแรกของกันนะ
อืม
ก็ต้องบอกว่าใช้เวลาใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะกว่าจะปรับตัวคุ้นเคยกับละครซิทคอมเพราะว่าจังหวะต่างๆมันจะแตกต่างมาก
ซิทคอมนี่มันต้องตลกตลก ต้องมี feel ว่า
มันต้องแบบพี่ตลกเหมือนพี่เนี่ย ครับ
ตลก
ตลก
หล่อด้วยตลกด้วย
เออ
ผมว่าตลกดีนะ
ก็เราว่าหล่อไงก็หล่อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันจะเป็นจังหวะที่แตกต่างจากละครทีวีแล้วก็ละครเวทีก็คือเวลาที่
น่ารักดีเขายิ้มอะ
รับส่งอารมณ์กันเนี่ยมันต้องแบบเร็วแล้วก็แล้วก็กระชับ
ถือว่ายากไหม
เออ
ซิทคอม
ยากยากยาก
คมไหมคมไหม
ถ้าเรียงลำดับซิทคอมละครเวที
พี่เจอพี่แมน พี่เจอแมน
ละครทีวีธรรมดาทั่วไปอะไรยากกว่ากันในความรู้สึกของเรา
เออไปถ่ายรูปคู่นู่นนี่นั่นด้วย
คอมละครทีวีละครเวทีทีวี
ฉากหนึ่ง
ละคร
ทีวีทีวี
เทวี เทวีละครเทวี
ซิทคอม
ผมผมให้ละครเวทียากสุด
เลยล่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่ผมรู้สึกว่าใช้พลังมากแล้วก็ข้างนอกเราต้องจบข้างนอก
ลืมตัวอยู่บ้าน ลืมตัวด้วย ละละครทีวี
ทั้งร้องทั้งเล่นด้วย นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งกันคิดว่า คือคือพูดตรงคือละครทีวีเนี่ยก็ยากพอสมควรแต่ว่าแต่ว่าพอเราพอเราคุ้นเคยกับมันแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
โคตรน่ารักแมน
มัน มันเป็นตัวละครไปเลยมันก็เลยแบบไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่แต่พอพอเป็นซิทคอมเนี่ยใหม่ๆทุกคนก็จะยากทุกอย่างครับอะไรที่เริ่มต้นใหม่คือครั้งแรกจะยากยากอยู่แล้วแล้วก็อยู่ที่ว่าเราปรับตัวแล้วก็คุ้นเคยกับมันได้เร็วแค่ไหน
อืม อืม
อืมจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่กันนะที่มาเล่นละครซิทคอม
ครับ
มัดมี
อ่า
เออ
วันนี้แม่เมียมาด้วยเหรอ
ไม่ได้มา
อ๋อแต่แฟนคลับมานะครับใช่
ไปกลับมาแหม
นะฮะ
นะตอนแรกร่วมงานกันในละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดินของคุณพ่อปรับมาเป็นซิทคอมปุ๊บทั้งคู่เป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ทั้งคู่ก็ยังเป็นละครเวทีอยู่
จริงไหม
<laughs> จริง
คือมันติดมา
ติดมาครับคือแบบ
เออเออเออ
ต้องใช้เวลาปรับอะฮะคือตอนแรกเนี่ยพุ่งกลับบอกว่าเฮ้ย ทำไมเป็นคุณเต็มมาเล่นมา
เออทำไมยัง
เวลาคุยกับพี่โน่ไงฮะจะมีฉากคุยกับพี่โน่
อ่ะเป็นพี่โน่พี่โน่
ปกติคนธรรมดาจะคุยกันก็คือต้องมองมองหน้ากันแต่นี่มา
แล้วก็
ผู้ว่า แกคุยจากที่นี่
อ๋อ
คือกลายเป็นว่า
จนกลายเป็นละคร
เราคุยให้คนดูดูแต่ไม่มีคนดูไงฮะ
คนอ๋อ
อ๋อก็เวทีมันต้องให้คนดูดู
ใช่ ใช่ยังยังยังแบบยังชินอยู่กับละครเวทีนิดนึง
ครับผม
มันยังติดอยู่ยังติดอยู่
แต่พี่พี่โตพี่โตโน่ว่าการเล่นดี
โอ้ นี่กล้าพูดขนาดนั้นเลย ต้องผมต้องใช้คำว่ากล้าพูดเหรอครับ
ครับ
แต่ชอบชอบผลงานที่ได้เล่น
ชอบครับสนุกดีครับใช่ครับ
มันถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอีกความรู้สึกหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปจากละครทีวีโทรทัศน์ทั่วไปนะฮะแล้วก็ละครเวทีนะฮะมาเป็นซิทคอมที่ต้องอาศัยจังหวะ
ครับ อืม
ที่มุกว่าให้มันตลกสนุกสนานนั่นเองนะฮะ
อืมเอาฝากให้หน่อยแล้วกันนะว่าเรื่องนี้จะได้ดูกันยังไงตอนไหนบ้าง
อืม
ครับผมสำหรับละครซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องนะครับผมก็จะ
กระเป๋าอยู่ไหนวะ กระเป๋าพี่
on air วันแรกวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะฮะทางวันนายทีวีเวลา
เหรอ
หกโมงเย็นทุกวันเสาร์นะครับ
อืม
รับรองว่าสนุกสนานเฮฮาแน่นอนนะครับผมใครที่เอ่อเป็นคนที่
ไปหาล่าดู
เรียกว่าอะไรอะ เศร้าๆหรือว่าไม่ชอบขำเนี่ยดูนี่ขำแน่นอน
โอ้ขำฮากัน
นะครับเป็นเป็นเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เรียกได้ว่าอบอุ่นแล้วก็ฮาได้ด้วยนะครับ
ดูละครกระชับความสัมพันธ์สร้างความสุขในครอบครัวนะฮะอ่ะฝากผลงานเพลงด้วยครับ
ใช่ฮะ ต้องครับ ครับผมฝากผลงานนะฮะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับพิมพ์ไว้ในใจครับผมเป็นเพลงที่กันแต่งเองทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับผมกล้องนี้ใช่ไหมฮะ
อีกทีโยนโยนทีโยนทีเลยนี่ครับ
ห้าสี่สามสอง ครับ
อ่านี่เลย
ฝากเกี่ยวผลงานเพลงด้วยครับ
ครับผมขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมของกันนะฮะที่แต่งเองครับทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับผมกับพิมพ์ไว้ในใจนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์กดโทรออกมาพิมพ์ไว้ในใจ
โอ้โห จบแบบพระเอกมากๆ
แล้วก็จบแบบละครเวที
ละครเวทีคุณเปรมอีกแล้ว
เอาล่ะวันนี้ก็พูดคุยกันหอมปากหอมคอจะสนุกสนานทีเดียวนะครับต้องขอบพระคุณกันอีกครั้งหนึ่งที่ให้เกียรติมาในรายการตอนนี้แบบของเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แฟนคลับทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแม่มาเป็นกำลังใจให้พี่เลยนะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ใช่ฮะ
มาเป็นล้านแล้ววันนี้
เออแต่ตอนนี้นะฮะเรียกว่า แต่ตอนนี้นะฮะเรียกว่าเดี๋ยวเราให้นะฮะการนั้นพูดคุยกับแฟนคลับอย่างใกล้ชิดก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาล็อกอินกันใหม่ในสอง Network